ได้ได้ได้ เอาน้ำจากไหนอะ
น้ำจากโซ่ปะ
ก็ไม่น่าใช่ เอางี้เอางี้เอางี้ เอางี้เอางี้
เดี๋ยวทำไมศพไอเด็กนั่นแม่งดูแปลกๆวะ
จะแขนมันขาด
ไหนดูนะ
โอเค
ศพเด็กนั้นนะ
แขนมันขาด แล้วมันก็โดนกุญแจปักอกไอ้เหี้ย โอ้โหเยเค
โอ้ย
โอ้โห
เออ
โอ้
โอ้โหไอ้สัตว์
เหี้ยน้ำน้ำสะอาด
ไอ้เหี้ย
โอ้
สะอาดไม่เอาเนาะไอ้เหี้ย
บานวะบานวอเตอร์ไอ้เหี้ยสัส ขอบใจความใจดีของเธอนะโอ้โหเยเค
ไอ้เหี้ยใจดีเกินไปสัส
เอาไว้ก็
<laughs>
ไว้เพื่อน
ไอ้กล้ามึงเคารพธงชาติแบบแนวนอนทำไมวะ
<laughs> ไม่ตลก <laughs> แมวบ้านแม่มันก็ได้เอาถามว่าไงเพื่อน <laughs> โอ้
ไม่ใช่กูไอ้เหี้ยกล้า
<laughs> ไอ้ก้าไอ้เหี้ยอะไรไอ้ก้าตายไปเลยสัส
ไอ้กล้าไอ้ใส่กูหลุดเกมไปแล้ว
อ้าว อ้าวไม่กันแล้วลงชาติแล้ว
เหี้ย
เดี๋ยวนะ
ฮูฮีฮูฮีจังเลยฮูฮีฮูฮี
เดี๋ยว อุ้ยอุ้ย
มันมันไม่ มันไม่เห็นมึงเลย
เออมันมันมันจะจ้วงหัวไอ้ไกด์ได้ตลอดเวลา
<laughs> มันมันไม่เห็นไอ้ไกลเลย
แล้วแม่งแคมป์
จุกจุกจุก จุก แน่จริงก็ปุ่มข้างหลังมาให้กูดิมาดิมาดิ กดอะไรได้ปะกดไม่ได้ หายละ อ้าวเวแล้วไง แมว
มาปิดประตูก่อนไหม
ปิด ปิดปิดประตู เหี้ยปิดประตูปลอดภัยเลย
โอ้ ยจี
จี้
แม่มึงไอ้เหี้ย
เหี้ยเหี้ยเหี้ย
ก็น่ากลัวเลยสัตว์
ไอ้ เหี้ย
เนี่ยก็น่ากลัวเลย
การไล่ล่าสุดสมจริง
ไอ้เหี้ย อย่างเหี้ยเลย
โอ้ย
เหี้ยมึงเปิดไปอ้าวฮะ อ่า
เจ๊ง
อ้าว
เอา
แล้วก็ถูกตาม
มา
แถวตรง สัตว์
สี่แปดเด้อ เหี้ย
เหี้ย ไม่มีการพูดกับกูได้นะว่าไอ้เหี้ยแรดแมวไม่รู้หรอกว่าเราช่วยเหลือกันอยู่ไอ้เหี้ยมันเข้ามาประตูเลยไอ้เหี้ยไอ้สัส
เหี้ย